โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Smith & Wesson M&P9 M2.0 Blowback ตัวนี้เป็นแบบใช้ลูกเพนบอลขนาด 4.3 นะครับ อันนี้คือกล่องของเขานะครับ อันนี้คือโลโก้ของเขาเนี่ย Umarex นะครับ Umarex นะ ตัวนี้ใช้แก๊ส CO2 นะครับ ผมมาเปิดกล่องกัน ผมบอกก่อนว่าตัวนี้ใช้ลูกเพนบอลและลูกเพนบอลเนี่ยผมหาให้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้า อันนี้ราคาเนี่ยคือ 7,000 พร้อมเล่นเลยนะครับ อันนี้คือลูกที่ผมจะใช้ทดสอบเป็นลูกเพนบอลนะ อันนี้คือลูกเพนบอลนะครับ เป็นลูกขนาด 4.3 นะครับ .43 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือแก๊สนะครับ เป็นแก๊ส CO2 นะครับ ส่วนตัวปืนเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูวัสดุนะครับผม อันนี้คือ magazine เขานะครับ ตัวปืนสภาพ ใหม่มากนะครับเนี่ย มันขึ้นสไลด์แค่นี้นะครับ เป็นระบบ blowback นะ เป็น CO2 นะครับ ด้วยความที่มันเป็นไอตัวใช้ ลูกเพนบอลนะครับ ลูกเพนบอลซึ่งหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป แต่ไซส์เนี้ย มันหายากแต่ถ้าท่านใดไม่รีบนะครับใช้คำว่าไม่รีบนะ ผมหาสั่งได้นะครับ แต่มันรอนานหน่อยเพราะว่ามันต้อง <laughs> pre-order นะครับ นะแต่เดี๋ยวผมลองหาในไทยก่อนนะว่ามันมีไหมแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมเผื่อท่านใดจะเอาไปก่อนยิงเล่นก่อนผมก็มีลูกเนี่ยที่มีมาให้เนี่ยให้ไปด้วยแล้วก็แก๊สทั้งหมด5หลอดนะครับ ลูกก็ ให้ไปก่อนนะแต่ผมหาซื้อเป็นแพ็คมาให้แพ็คหนึ่งที่ผมดูก็คือประมาณ100นัดนะครับ หรือ100ลูกนะที่เป็นลูกขนาดนี้ นะครับ ซึ่งถ้ารู้สรรพคุณว่าเพนบอลมันยิงเจ็บแค่ไหนนะแต่นั้นมันอัดลมแต่นี่มันเป็นอัดแก๊ส CO2 นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เลื่อนในตัวนั้นมาแบบนี้ และตัวนี้มันต้องใช้หกเหลี่ยมนะครับดูในกล่องก่อนมีไหมนะ ในกล่องไม่อันนี้แม่ผมลืมเปิดดูเลยว่ามันมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ นี่คือคู่มือนะครับ ของการใช้งานเจ้าตัวนี้ นะ นะครับดีว่ะแล้วตัวนี้สามารถตั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังได้นะครับง่ายๆคือท่านสามารถปรับได้ว่าจะยิงซ้ายหรือขวานะก็ขยับเอา นะครับแข็งน่าดูเลยนะครับทำมาฟิตค่อนข้างดีนะครับศูนย์หลังก็ต้องขันน็อตคลายออกแล้วขยับเอานะครับผม นี่ก็คือ โอ้คำเตือนต่างๆคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงมือหนึ่งเลยมือหนึ่งราคาก็แอบแรงอยู่นะตัวเนี้ย นะครับ แอบแรงอยู่ นะครับ ดูวิธีการใช้งานกันดีกว่านะครับ ตัวนี้อย่าเอาออกหมดนะเนี่ยเห็นไหมมันเดี๋ยวมันหลุดนะครับนี่ผมออกให้ดูเฉยๆนะอย่าดึงหมดนะครับเอาแค่ออกมาแค่เราใส่ขันแก๊สได้ก็พอ นะครับผม แต่ผมขออนุญาตหาหกเหลี่ยมตัวใหญ่ก่อนนะผมก็ลืมนะครับ ตอนถ่ายบางทีผมก็ อ่องๆนะครับ ขออนุญาตหาหกเหลี่ยมก่อน โอเค ได้แล้วนะครับ วิธีการใส่แก๊สนะครับก็คือใช้แก๊ส CO2 เนาะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะวัดความแรงได้ไหมนะเดี๋ยวผมต้องลองวัดความแรง กับเครื่องดูนะครับวิธีการใส่แก๊สนะครับ วางให้มันขนานแบบนี้เลยนะครับ ก็ขันไปให้มันตึง นะครับผมพอตึงเสร็จปุ๊บ เหมือนแก๊สเหมือนเจ้าตัวลูกโม่เลยครับบิดเร็วๆ ปุ๊บ 1 2 3ปุ๊บ เอาแค่ตึงๆมือไม่ต้องแน่นนะครับแล้วก็ปิด วิธีการใส่ลูกนะครับก็คือดึงลงมาแบบนี้ นะครับ ผมจะยิงให้ดู ผมใส่ไป4นัดแล้วกันครับเดี๋ยวจะลองวัดความแรง1นัดแล้วก็ดูว่าปึ๊บเดี๋ยวก็ปล่อยแรงปะทะมันแค่ไหนนะครับ ส่วนลูกที่เหลือเดี๋ยวผมเก็บไว้เป็นไว้ติดปืนให้ลูกค้าไปส่วนเรื่องลูกเนี่ยเดี๋ยวถ้าผมหาให้ได้ ผมจะส่งตามให้ทีหลังนะครับถ้าท่านใดซื้อไปก่อนนะสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องการรอลูกนะครับ เพราะว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเชื่อว่า หาลูกเล่นในบ้านเราค่อนข้างยากแล้วเป็นลูกเพนบอลเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าถ้าใครเคยโดนลูกเพนบอลยิงอ่ะ บอกเลยว่า เจ็บนะครับเจ็บกว่าลูกบีบีอีกนะเพราะลูกมันใหญ่แล้วก็ลูกมันแข็งกว่านะเห็นมันเล็กๆนิ่มๆอย่างเงี้ย เจ็บนะครับ นะ โอเค ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับผมก็วิธีการใส่ลูกใส่แก๊สก็ประมาณนี้เดี๋ยวทดสอบยิงอีกทีหนึ่งนะครับผมดูการทดสอบยิงกัน โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว M&P9 นะครับ Smith & Wesson นะครับ ข้างบนว่าผมลืมใช้แม่เหล็กแต่ดูจากวัสดุแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสไลด์โลหะนะครับไม่โลหะก็เหล็กเลยนะเพราะสีมันดูเนียนมากอะนะครับแล้วเฟรมล่างแม่เป็นไนลอนนะครับผมดูแล้วน่าเป็นไนลอนไม่ก็เป็นไฟเบอร์ นะครับถือว่าน้ำหนักมันไม่ได้หนักมากนะครับประมาณโล 2 ขีดนะครับดีไม่ดีไม่ถึงโลด้วยเบามาก นะครับก็อัดแก๊สใส่ลูกแล้วเป็นลูกเพนบอลนะครับเรื่องลูกเพนบอลเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงนะ ผมหาที่สั่งได้แล้วนะครับแต่ สั่งนานหน่อยนะครับ <laughs> ผมถ่ายรีวิวไว้ก่อนนะเพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับดูศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นแบบแต้มสีเหลืองเลยนะครับมองเห็นได้ชัดเจนนะครับผมนี้ขึ้นสไลด์นะครับ ขึ้นสไลด์แล้วลูกเข้า พร้อมยิงนะครับผมอยากรู้ว่ามันวัดความแรงได้ไหมผมขออนุญาต test สักลูกหนึ่งนะครับ ไม่ work นะครับเพราะความแรงมันขึ้นแค่180แสดงว่าความแรงมันไม่ได้มากนะครับ หรืออาจจะเป็นเครื่องมันเพี้ยนก็ได้มีเรื่องทั้งสองอย่างเพราะว่าแรงดันค่อนข้างสูงนะครับโอเคมาดูความแม่นยำกันอีก3นัด โอเคครับมาดูความแม่นยำแต่ผมยิงใส่ถังดำนะไม่ยิงเป้านี้เพราะว่ามันเล็กเกินเดี๋ยวเป้าผมล้มนะครับด้วยลูกที่มันใหญ่และหนักด้วยความเป็นลูกเพนบอลเลยนะ คุณก็รู้อยู่ถ้าโดนเนื้อคนยังแตกเลยนะครับถ้าเป็นลูกแบบปืนเพนบอล นะครับมาดูกัน Recoil หนักอยู่นะ recoil หนักอยู่นะครับ ก็พอใช้ได้โดนถังลูกไม่แตกนะครับ แต่มันมีการกระแทกอยู่นะครับ แต่ลูกมันเป็นเหมือนลูกคล้ายๆลูกยางนะคล้ายๆลูกยางนะครับ แต่เขาบอกเป็นลูกเพนบอลนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับ ปืน CO2 ผมแนะนำว่าคาแก๊สได้ไม่เกิน 3-4 วันนะครับ แต่ในต่างประเทศเนี่ย ที่ผมดูรีวิวต่างประเทศนะ ผมดูไปน่าจะหลายวันแล้วแหละเราเพิ่งจะได้มา ช่วงวัน2วันนี้นะครับ ก็ ถือว่า ในของต่างประเทศเป็น CO2 เหมือนกันนะครับ แต่เขาทำผลิตมาเพื่อป้องกันตัว เนื่องจากเป็นลูกเพนบอลและลูกที่เขาทำผลิตออกมาเป็นลูกพริกสเปรย์พริกไทย นะครับ ด้วยความที่เป็นปืนแบบนี้มันหาซื้อง่ายนะครับ แล้วเป็นลูกเพนบอลเนี่ย แล้วยิงใส่ตัวคนน่ะ นึกสภาพใส่ ลูกบีบีกันน่ะ ลูกเล็กๆเรายังเจ็บนะนี่ลูกแม่งโคตรใหญ่นะครับ ขนาด 0.43 มิลลิเมตรลูกมันใหญ่มากนะครับ แล้วกระแทกตัวคนน่ะผมบอกเลยว่า8ในนี้มันจุได้8นัด อัดคน8นัด ผมว่ามีร้องอ่ะ ถ้าเข้าหูเขาถ้าโดนหน้าโดนตา ผมว่าตาบอดอ่ะ นะครับ ถ้าโดนตัวผมว่า โห ก็จุกอยู่อ่ะ นะครับ และยิ่งเป็นแบบสเปรย์พริกไทยแบบอัดเม็ดที่เราใส่ปืนแบบนี้ได้ ก็เอาไว้ป้องกันตัวได้นะครับ ในแบบระยะไกลนะระยะประชิดโนนะครับ ไม่แนะนำนะ ถ้าเป็นระยะไกลเนี่ยได้เลยนะครับ โอเคแล้วเล่นเสร็จแล้วเราก็แม็กออกแก๊สคาวได้ 3-4 วันนะครับ แล้วก็ดึงซ้ายถอยหลังลง แล้วก็ลั่นไกทิ้ง เพื่อเป็นการ save ตัวสปริงลั่นไกนะครับผมก็ประมาณนี้ถ้าได้สนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา line @bkairsoft นะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ ขอบคุณครับ